EP ที่สาม คุณคือโค้ช คำพูดสร้างเสน่ห์ ปราชญ์ท่านได้กล่าวไว้ว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโท อักษรเป็นตรี ซึ่งก็หมายความว่าในทั้งสามสิ่งนี้ คือปาก เรื่องของคำพูด เลข เรื่องของเงิน และอักษร เรื่องของความรู้ เรื่องปาก คำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับที่หนึ่ง เพราะว่าด้วยเรื่องของคำพูดหรือการพูดจานั้นสามารถทำให้เจ้าของคำพูด เอาดีได้หรือเอาดีไม่ได้เลยทีเดียว เอาดีได้หมายถึง สร้างความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่รัก น่าคบหา สร้างความเชื่อถือและความเคารพยกย่อง ด้วยคำพูดที่เป็นสีแก่ตัว เอาดีไม่ได้หมายถึงหาความดีใส่ตัวไม่ได้เลย เพราะคำพูดที่เปล่งออกมา มีแต่สร้างความพินาศให้แก่เจ้าของคำพูด เรียกว่าเรียกว่าปากพาจน คือพาสู่อับจน ไร้ความน่าเชื่อถือถึงขั้นที่ว่าไม่มีใครอยากคบหาด้วยเลยก็มี พูดดีๆก็มีแต่คนรัก อยากให้คนมารักก็ต้องรู้จักพูดดีๆ กุญแจดอกสำคัญที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเรียน ความรัก และมีความสุข กับชีวิตที่อยู่ตรงไหนก็มีแต่คนรัก คนชื่นชม มีแต่คนอยากอยู่ใกล้ชิดและผูกมิตรด้วย กุญแจดอกนั้นคือคำพูดของคุณนั่นเอง คำพูดที่ดีของคุณจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ยอมรับของผู้อื่นที่อยู่รอบตัว รวมถึงคนทุกคนที่คุณมีโอกาสได้พบปะพูดคุยด้วย ไม่ว่าจะด้วยเรื่องของงานหรือเรื่องส่วนตัว ซึ่งคำพูดที่ดีเหล่านี้สามารถพาคุณไปสู่โอกาสที่ดีที่คุณต้องการได้อย่างไม่ยากเย็นเลย คุณจะกลายเป็นคนที่ใครก็รัก ใครก็ชื่นชม ใครๆต่างพากันเคารพและเชื่อถือในตัวของคุณ แล้วพูดอย่างไรให้คนมารักล่ะ พูดอย่างไรให้คนมารักก็ต้องพูดดีๆ พูดรู้เรื่อง พูดแล้วทำให้คนฟังหรือคู่สนทนาประทับใจนะสิ หากคุณถามต่อว่าแล้วจะพูดอย่างไรให้เขาประทับใจ เราก็มีคำตอบให้คุณแล้ว ตามมาได้เลย หาโอกาสเปิดบทสนทนา บทสนทนาระหว่างคนสองฝ่ายจะเริ่มต้นขึ้นได้ ต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นผู้เปิดบทสนทนาเพื่อให้เกิดเรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกความสัมพันธ์ มันคงเป็นเรื่องดีไม่น้อยหากคุณจะเป็นฝ่ายเริ่มเปิดบทสนทนาเสียเอง มันจะแสดงให้อีกฝ่ายเห็นว่าคุณมีความสนใจในตัวเขา อยากร่วมพูดคุยกับเขา เขาคนนั้นจะรู้สึกดี รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญที่คุณอยากจะพูดคุยด้วย ความรู้สึกประทับใจของเขาที่มีต่อคุณจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายคุณอาจเปิดเรื่องเพื่อเริ่มต้นบทสนทนาด้วยเรื่องง่ายๆที่ว่าอะไรที่ไหน เมื่อไรอย่างไร แต่ควรหลีกเลี่ยงคำถามที่เป็นประโยคคำถามแบบปิด ที่จะให้อีกฝ่ายตอบรับหรือปฏิเสธเพียงเท่านั้น เช่น คุณชอบรูปนี้ไหม หรือวันนี้คุณสนุกหรือเปล่า เพราะคำถามลักษณะนี้ทำให้การสนทนาถึงทางตันได้ง่าย เพื่อให้การสนทนาระหว่างคุณและเขาเดินต่อไปเรื่อยๆ คำถามของคุณควรเป็นคำถามแบบปลายเปิด เปิดโอกาสให้เขาได้ตอบพร้อมกับแสดงความคิดเห็น เช่น วันนี้เธอทานข้าวกับอะไร กิจกรรมยามว่างของคุณคืออะไร หรือคุณคิดว่าภาพนี้คนเขียนต้องการสื่อถึงอะไรครับ เป็นต้น ไม่ว่าคู่สนทนาของคุณจะเป็นใคร เป็นนายจ้าง หัวหน้างาน ลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน ลูกค้า เพื่อน คนรัก คนรู้จัก หรือเป็นใครก็ตามแต่ แต่การที่คุณรู้จักที่จะเปิดบทสนทนาก่อน มักจะเป็นความได้เปรียบอย่างมากอย่างหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด เพราะการเริ่มต้นของคุณจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ในทุกครั้งที่คุณสรรหาเรื่องราวดีๆ มาพูดคุยกับเขา ความรู้คู่ปาก ในวงสนทนาที่กำลังพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติ คนอื่นนะที่ออกรสออกชาติ พูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างลื่นไหล แต่คุณกลับนิ่งเป็นใบ้รับประทาน เพราะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องที่เขาพูดกันเลย อย่างนี้แล้วคุณคงไม่แคล้วเป็นคนที่ถูกลืม หรือแม้กระทั่งการที่ทั้งวงสนทนามีเพียงคุณและเขาเพียงสองคน เมื่อเขาเปิดประเด็นขึ้นมาคุณกลับไปต่อไม่ได้ เพราะไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นมาก่อน ชีวิตของคุณได้ดับอนาถอย่างแน่นอน คู่สนทนาของคุณจะเกิดอาการเซ็งจัด เมื่อคุณไม่สามารถพูดคุยในเรื่องเดียวกับเขาได้ เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่น่าเสียเวลามาคุยด้วยเลย สุดท้ายก็คงต้องบอกลาก่อน ความรู้เป็นสิ่งสำคัญ ความรอบรู้ในเรื่องรอบตัวก็เป็นสิ่งสำคัญ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นก็เป็นเรื่องสำคัญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นและดำเนินไป ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องสำคัญทั้งสิ้น สำคัญที่คุณควรจะรู้เอาไว้บ้าง จะได้ตามคนอื่นทัน วิธีหาความรู้ใส่หัว อ่านหนังสือให้เยอะ อ่านทุกประเภท ฟังข่าวสาร ติดตามเหตุการณ์บ้านเมือง สังคมเศรษฐกิจ กีฬา ท่องเที่ยว คุณไม่จำเป็นต้องติดตามอย่างลึกซึ้งมากนักก็ได้ แต่ก็ควรจะสนใจและใส่ใจกับเหตุการณ์ความเป็นไปของประเทศ และของโลกเอาไว้บ้าง เพราะความรู้ที่คุณมีในอดีต มันไม่เพียงพอที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนพูดคุย หรือแสดงความคิดเห็นร่วมกับวงสนทนาได้ หากพวกเขาเหล่านั้นพูดในเรื่องที่คุณไม่รู้ คุณก็จะกลายเป็นคนไร้ตัวตนในวงสนทนาไปอย่างน่าเสียดาย หากคุณเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรอบตัวมากๆ เชื่อเถอะว่าคุณก้าวไปในวงสนทนาไหนก็จะกลายเป็นดาวเด่นในวงสนทนานั้นเสมอ เพราะความรู้ที่คุณมีเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน มันจะทำให้คุณเป็นที่ ต้องการของวนวงสนทนา ความรอบรู้ในทุกเรื่องหรือแทบจะทุกเรื่องทำให้คุณตัวใหญ่ขึ้น ความใหญ่ที่บรรจุด้วยเรื่องราวมากมายที่ใช้เป็นเครื่องมือในการพูดคุย หรือแลกเปลี่ยนความคิดกับคนอื่นๆได้ คิดก่อนพูดเสมอ คุณเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด หลังพูดคำพูดเป็นนายเรา นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องคิดก่อนพูด เพราะก่อนที่คุณจะพูด คุณสามารถควบคุมคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของคุณได้ แต่หลังจากที่คุณพูดมันออกมาแล้ว คุณจะไม่สามารถควบคุมคำพูดนั้นได้อีกต่อไป คำพูดที่คุณพูดออกมาจะกลายเป็นนายของคุณทันที เป็นนายที่สามารถจะทำให้คุณดับหรือรุ่งได้ คุณต้องตระหนักไว้เสมอว่า ความอยากพูดของคุณจะไม่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ หากความอยากพูดหรือคำพูดใดๆของคุณไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะเวลาที่คุณพูดตามอารมณ์ มันยิ่งทำให้คุณเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การพูดตามอารมณ์ยิ่งเป็นอารมณ์ร้อนๆ หรืออารมณ์ไม่รู้เรื่องแต่อย่างพูด ยิ่งทำให้ความมีเสน่ห์ในตัวของคุณหดหายไปอย่างน่าเสียดาย มีคนจำนวนมากที่ละเลยในเรื่องของการคิด ซึ่งก็มักจะพูดตามอารมณ์ของตัวเอง โดยลืมคิดถึงผลดีผลเสียที่จะตามมา แล้วผลที่ตามมาส่วนมากก็มักจะเป็นผลเสียซะด้วย ขอให้คุณใส่ใจและจดจำเอาไว้ว่าสิ่งที่คุณพูดออกไป มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของคุณในสายตาของอีกฝ่ายเสมอ หากคำพูดของคุณผ่านการคิดและมีเหตุผลของรองรับ พูดด้วยน้ำเสียงสุภาพเจือไปด้วยความเป็นมิตร มีความหวังดีและปรารถนาดี มีความจริงใจ อีกฝ่ายจะรู้สึกดีและไว้วางใจในตัวคุณ รวมถึงเชื่อมั่นในตัวคุณอีกด้วย ในสายตาของเขาคุณจะกลายเป็นคนที่น่าเคารพและน่าเชื่อถืออย่างมาก สิ่งที่พูดออกไปมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของคุณในสายตาของอีกฝ่ายเสมอ พูดให้เข้าใจง่าย พูดให้เข้าใจง่ายคือเน้นแต่ประเด็นสำคัญ เอาแต่เนื้อหาสาระที่สำคัญ มันจะช่วยให้การสนทนาระหว่างคุณและเขาลื่นไหลและไปในทิศทางเดียวกันได้ง่ายกว่า การที่เอาแต่ดูพูดวกวนไปมา ข้ามไปโน่นมานี่จนไม่สามารถสรุปใจความสำคัญของเรื่องได้ว่า คุณต้องการพูดหรือบอกอะไรกับอีกฝ่าย คนฟังก็สับสนจนต้องส่ายหน้าหนี บางคนติดนิสัยพูดแบบน้ำไหลไฟดับ แต่หาสาระไม่เจอคู่สนทนาก็จะพานเบื่อหน่าย ต้องเสียเวลาทนฟังในเรื่องไร้สาระ ไม่มีความสำคัญต่อตัวเขาแม้แต่น้อย เพื่อให้การพูดของคุณไม่น่าเบื่อจนอีกฝ่ายต้องหันหน้าหนี คุณจำเป็นต้องกำหนดขอบเขตความคิดของคุณเอาไว้ให้แน่นอนว่า คุณต้องการพูดเรื่องอะไร เพื่อป้องกันความคิดที่สับสนของตัวคุณเอง หากคุณไม่กำหนดขอบเขตของสิ่งที่คุณจะพูด คุณก็จะพลาดท่าเสียทีให้กับความคิดที่ไม่มีจุดหมาย พูดเรื่องนี้กระโดดไปเรื่องนู้น แล้วก็พูดไปเรื่องอื่นเรื่อยๆ หลงลืมประเด็นสำคัญที่คุณต้องการพูดไปเสีย ซ้ำยังทำเอาคนฟังปวดหัว รำคาญ เรื่องที่คุณพูด ไม่รู้ว่าคุณต้องการจะพูดเรื่องอะไรกันแน่ ฉะนั้นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของการสนทนาระหว่างคุณและคนอื่นๆ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นนายจ้าง หัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน ลูกน้อง ลูกค้า คนรัก หรือใครก็ตาม และไม่ว่าการพูดนั้นจะเป็นลักษณะแบบทางการในเรื่องของการทำงาน หรือเป็นแบบกันเองระหว่างเพื่อนฝูง สิ่งที่คุณต้องระลึกไว้เสมอนั่นคือ การพูดตรงประเด็น ตรงจุดที่ต้องการไม่อ้อมค้อม บอกจุดประสงค์ให้ชัดเจน เพื่อให้คู่สนทนาเข้าใจได้ง่าย โดยไม่จำเป็นต้องเดาว่าคุณต้องการสิ่งใดกันแน่ การพูดแบบวกวนน้ำท่วมทุ่ง หรือไหลไปเรื่อย จะทำให้คุณเป็นที่น่ารำคาญของคู่สนทนาอย่างมาก และในครั้งต่อไปเขาก็อาจจะไม่อยากพูดคุยกับคนอย่างคุณอีก คำถามต้องตามด้วยเหตุผล การตั้งคำถามเป็นการเปิดบทสนทนาอย่างหนึ่งที่คนทุกคนชอบใช้ เพื่อให้การสนทนาระหว่างกันดำเนินต่อไปอย่างที่ต้องการ แต่ว่าการตั้งคำถามก็เป็นสิ่งที่พึงระวังเอาไว้ให้มาก เนื่องจากมันอาจทำให้คู่สนทนาของคุณเกิดความสงสัยว่าคุณถามคำถามนี้ทำไม แล้วความสงสัยที่เกิดขึ้นจะเปลี่ยนเป็นการคาดเดาสาเหตุของคำถามในทันที เช่น ถ้าคุณถามเพื่อนร่วมงานของคุณว่าวันหยุดนี้เธอจะไปไหน คำถามของคุณจะทำให้เพื่อนของคุณเกิดความสงสัยว่าคุณถามเธอทำไม คุณต้องการอะไรจากคำตอบของเธอ และอีกสารพัดการคาดเดา จากนั้นเธอก็อาจจะย้อนถามคุณว่า ถามทำไม ซึ่งคำถามของเธอที่ย้อนถามคุณไปนั้น มันได้สะท้อนถึงความไม่พอใจ ความรู้สึกรำคาญใจ สาเหตุมาจากความสงสัยและความไม่เข้าใจว่าคุณถามทำไม ถามเพราะอะไร แต่ถ้าคุณถามว่าฉันอยากรู้จังว่าวันหยุดนี้เธอจะไปเที่ยวที่ไหน ไอ้ประโยคที่คุณพูดว่าฉันอยากรู้จัง ถือว่าเป็นเหตุผลของคำถาม เหตุผลที่คุณถามก็เพราะความอยากรู้ ลองคิดกลับกันก็ได้นะ หากมีคนถามคุณว่าวันหยุดนี้เธอจะไปไหน คุณจะรู้สึกอย่างไร แม้ว่าคุณกับเขาจะสนิทกันมากแค่ไหนก็ตาม แต่คำถามที่ไร้เหตุผลพ่วงท้าย มันก็ทำให้รู้สึกอึดอัด เพราะความสงสัยได้มากทีเดียว